สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในโรงครัวนะคะ นี่กำลังนึ่ง ทั้งนึ่งทั้งตำนะคะ อันโน้นแผนกกับข้าวอยู่ตรงโน้นนะ อันนี้นึ่งมัน หนึ่ง สี่ ห้า หก สึงนะคะ เต็มเลย บ้านเราคนมันน้อยนะคะ ช่วยกัน นี่ไปหาหน่อไม้มา เอา ได้เยอะอยู่ เอา ทำไมไฟค่อยถึงขึ้นน่ะ หนูก็ไม่เข้าใจ มันไม่ใช่ ทำไมไฟขึ้น ดูเครื่องเยอะเลย นึ่งทั้งคืนก็ไม่หมดมั้งนี่ เหลือหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้จะเป็นมันอ้อนนะคะ นี่เวลาปอกเสร็จแล้วมันจะออกมาสีนี้ อันนี้เผือก อันนี้เผือกค่ะ อันนี้มันอ้อน มันอ้อนกับมันดำ แล้วก็มีนึ่งกอยด้วย เขาก็จะตำไปทีละอย่างๆ นี่ค่ะ ช่วยกัน คนเยอะแยะเลย โอ้ ค้างจัง ค่ะ ดูแค่นี้ก่อนเนาะ อิ๊ว หาจังหวะแล้วบัดนี้ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ